ไปต่อเนื่องกันนะครับ เบรกแรกพาไปดูปฏิทินในเดือนมกราคมมาแล้ว ต่อกันด้วยเดือนกุมภาพันธ์กันเลยครับ เดือนแห่งความรักแต่ไม่รู้ว่าจะรักขมหรือว่ารักหวานกันแน่เพราะว่า
ท่าทางจะขมนะ
ออกแนวขมๆนิดๆ เพราะว่ากลางเดือน
ค่ะ
สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยรัฐบาลประกาศชัดเจนครับ จะมีการลอยตัวราคาก๊าซหุงต้มในภาคครัวเรือนแล้วนะครับ จากปัจจุบันนี้เราใช้กันอยู่ สิบแปดบาทสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม จะปรับเพิ่มขึ้นมากลายเป็น ยี่สิบสี่ บาท ก็พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือจะปรับเพิ่มขึ้นมาอีก หก บาทต่อกิโลกรัม รอดูครับว่ากลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือของทางรัฐบาล ก็คือคนที่ใช้ไฟไม่เกิน เก้าสิบ หน่วย กลุ่มพ่อค้าหาบเร่แผงลอยทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการจ่ายค่าชดเชยให้กับท่าน เพื่อที่จะใช้ราคาก๊าซเหมือนเดิมในรูปแบบไหนอย่างไรนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการทยอยสำรวจแล้วนะคะสำหรับกลุ่มผู้ที่มีรายได้ปานกลางนะคะก็คือใช้ไฟไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยที่คุณมนายบอก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหาบเร่แผงลอยนี่ก็จะมีการทยอยลงทะเบียนด้วยนะคะก็ต้อง
อืม อืมอืม
จับตาดูนะคะว่าจะช่วยอุดหนุนได้ขนาดไหน แต่ก็ช่วยแค่บางกลุ่ม เพราะว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่าบ้านคุณโมนายใช้ไฟเกิน เก้าสิบ หน่วยแน่นอน
แน่นอนนะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณทำกับข้าวก็ต้องมีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็กลุ่มที่เขาอุดหนุนเนี่ยคือถ้าหากว่าเป็นร้านขายอาหารทั่วไปเนี่ยนะ ถ้าเป็นลักษณะของห้องแถวอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องเป็นหาบเร่แผงลอยเท่านั้น
อืม
อืม
นี่ฮะชัดเจนอ้าวถัดมาครับมีการเคาะราคาประมูลทีวีดิจิตอลนะครับจะรู้กันสักทีว่าตกลงทีวีดิจิตอลบ้านเราราคาเริ่มต้นเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่พอเคาะราคาเสร็จการประมูลอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเร็วนะฮะพันเอกนทีสุคนรัตน์คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เมษายนซึ่งอันนี้เป็นการประมูลทีวีดิจิตอลแบบเชิงพาณิชย์ก่อนหรือว่าเชิงธุรกิจก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะไปดูการเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ของรถไฟฟ้า บี ที เอส กันบ้างคุณมนายถ้าหากว่าเคยขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ
ครับ
จะเห็นความแตกต่างระหว่างรถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้าบนดิน บี ที เอส หรือเปล่านะ เพราะว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเขาจะมีฉากกั้นใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ให้คนตกลงไป
ฮะ
เพราะว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมีข่าวว่ามีคนตกลงไปอ่ะค่อนข้างจะบ่อยที่ชานชาลา
จะกระโดดเองหรืออุบัติเหตุก็ไม่รู้แหละแต่มันมีคนตกแน่ๆ
เออ นั่นน่ะสิคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะที่เขาจะมีการทำการติดตั้งนะคะ ฉากบริเวณชานชาลาก็จะเริ่มต้นที่สถานีสยามก่อนนะคะ เป็นจุดแรกก็จะทำเพื่อที่ป้องกันไม่ให้มีคนตกลงไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องใหญ่สำหรับ บี ที เอส นั่นก็คือการจะตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาแล้วนะคะว่าเขาจะมีการนำสัมปทานที่เหลืออยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ปีเนี่ยลองมาคิดคำนวณดูนะคะว่าการให้บริการค่าบริการต่างๆเนี่ยพอคิดคำนวณเป็นค่าโดยสารทั้งหมดเฉลี่ยทั้งหมด สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยเป็นวงเงินประมาณเท่าไหร่ ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน แปดหมื่น ล้านบาท ก็จะนำมาจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานให้พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปถือหน่วยลงทุนได้ แล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยยังคงถือหุ้นในกองทุนนี้เป็นส่วนใหญ่ด้วย เพื่อที่จะมีการบริหารจัดการความเสี่ยง
อืม
แล้วก็นำเงินทั้งหมดนี้มา เสริมสภาพคล่องในการทำธุรกิจด้วย แล้วก็คาดว่าน่าจะมีการบันทึกกำไรจากการจัดตั้งกองทุนนี้ด้วย ก็ต้องจับตาดูนะคะถือว่าเป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เลยถ้าหากว่าเกิดขึ้นในบ้านเราก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการบริหารจัดการของ บี ที เอส แล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับบรรดานักลงทุนด้วย
ส่วนใครที่บ้านอยู่มีนบุรีก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะครับ ทางรฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ก็จะมีการประกวดราคารถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายปากเกร็ดมีนบุรี อันนี้เนี่ยแบบแปลนยังไม่นิ่งนะครับ ว่าตกลงจะมีการแยกไปตลาดมีนบุรีหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวรอดูครับ เชื่อว่าก่อนเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ทางด้านของรฟม.เองต้องมีความชัดเจนในแผนการก่อสร้าง ขณะที่เดือนมีนาคมไฮไลท์สุดๆครับ ในที่สุดประเทศไทยของเราก็จะได้ใช้บริการ สามจี บนคลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์สักที ซึ่งมีนาคมเนี่ยคืออย่างเร็วนะครับ แต่ว่าอย่างช้าอาจจะเป็นประมาณสักเดือนเมษายน ซึ่งทุกค่ายเองก็ประกาศความพร้อมครับ จะลงทุนโครงข่ายจะให้มี ห้าพัน กว่าสถานีฐานในการให้บริการ แต่ในฐานะผู้บริโภค รอดูครับว่าค่าบริการทั้ง Data และ Voice มันจะปรับลดลงมาได้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่กสทช.เคยขู่กับบรรดาโอเปอเรเตอร์แต่ละเจ้าหรือเปล่า
อืมเพราะว่าดูเหมือนว่าแต่ละเจ้าก็เริ่มที่จะเสียงแข็งแล้วเหมือนกัน
โอ้โห มากเลย
นะคะอามาดูเดือนมิถุนายนกันหน่อยนะคะสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่จะสร้างเสร็จแล้วก็เปิดใช้งาน
ครับ
ซึ่งจะถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และที่ไฮไลท์สำคัญของกลางปีนี้อยู่ที่เดือนกรกฎาคม คุณมนายการประมูลโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง จะมีให้เห็นความคืบหน้ากันบ้างนะ
อืม
แต่ว่าก็จะเป็นเพียงแค่บางช่วงบางสายเป็นระยะสั้นก่อนแต่ก็ถือว่าคืบหน้ามากนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เดือนสิงหาคมพลาดไม่ได้สำหรับคอบอลเลย
นี่
คุณโมนาย
ใช่ฮะจะมีการเปิดฤดูกาลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ว่าคราวนี้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง คือทีมที่แข่งไม่เปลี่ยนเท่าไหร่หรอก แต่ที่จะเปลี่ยนก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์ของบ้านเราครับ
อืม
จากของเดิมเคยอยู่กับทาง True Vision ตอนนี้อยู่กับ ซี ที เอช Cable Thai Holding แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฤดูการเตะในปี สองพันสิบสาม ที่จะเริ่มต้นในเดือนสิงหาคมนี้ ดูซิว่าพอ ซี ที เอช ได้รับมา การทำการตลาดต่อเนื่องรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง ขณะที่เดือนกันยายนครับ ไฮไลท์จะกลับมาที่วงการโทรคมนาคมอีกครั้งหนึ่ง True กับ ดี พี ซี Digital Phone จะหมดอายุสัญญาสัมปทานกับกสทโทรคมนาคมครับ ก็ทำให้คลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยต้องกลับมาอยู่ภายใต้การดูแลของกสทช.อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทางด้านของทางกสทช.ก็กำหนดเอาไว้ว่าน่าจะมีการนำคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยมาประมูลเพื่อเอาไปทำเป็น แอล ที อี สี่จี นะครับ ซึ่งการประมูลอาจจะเกิดขึ้นอย่างเร็วประมาณเดือนตุลาคมก็คือเดือนถัดไปเลยฮะ
ค่ะนะคะส่วนในเดือนกันยายนนะคะก็มีความคืบหน้าแล้วสุดท้ายเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะคะคุณมนายการเฉลยว่าใครจะเป็นเจ้าภาพงาน World Expo เนี่ยก็จะมีการเลือกประเทศกันแล้วนะคะตกลงแล้วว่าจะเป็นประเทศไหนเพราะว่าไทยเนี่ยก็เตรียมตัวเต็มที่เลยคือพร้อมนะแต่ก็ต้องไปจับตาดูตอนนี้รู้สึกว่ามีแคนดิเดตอยู่หลายประเทศเลย
ใช่ฮะ แคนดิเดตรวมกับไทยด้วยก็เป็น ห้า ประเทศ และคู่แข่งก็หินหินทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตุรกี รัสเซีย บราซิล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีการลงคะแนนกันว่าตกลงประเทศไหนจะได้เป็นเจ้าภาพ World Expo ปี สอง พันยี่สิบ ซึ่งถ้าประเทศไหนได้เป็นแน่นอนครับ ต้องทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในการสร้างสถานที่ แต่ว่าก็คาดการณ์ได้ว่าจำนวนคนที่มาร่วมงานก็น่าจะสามารถนำเม็ดเงินกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืมก็จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตก็หวังว่าไทยจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพก็ต้องมาช่วยเชียร์กันด้วยนะคะ
ครับ ใช่